Engnow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า สี่วิธีฟังเพลงแถมเก่งภาษาอังกฤษ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Engnow นะครับ วันนี้พี่เอกและทีมงาน Engnow เนี่ยอยากจะมาชวนร้องเพลง เฮ้ย ไม่ใช่ อยากจะมาชวนฟังเพลงถูกแล้วนะครับ วันนี้ใครที่ชื่นชอบในการฟังเพลงเนี่ยเป็นข้อได้เปรียบมากๆเลยนะครับ เพราะนอกจากจะเป็นหนึ่งจิ๊กซอว์ในการเรียนภาษาอังกฤษอย่างได้ผลนะครับ ยังทำให้เรานั้นสนุกไปกับเพลง แล้วก็ได้มีสีสันไปกับชีวิตด้วยนะครับผม สี่ข้อที่ว่าจะมีอะไรบ้างไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวก่อน อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เอกและทีมงาน Engnow ด้วยนะครับ เริ่มต้นที่ข้อแรกนะครับ เลือกเพลงที่ใช่ การเลือกแนวเพลงที่ชอบนะครับ เป็นปัจจัยสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเราก็อยากจะ enjoy ไปกับมันใช่ไหมครับ ในการที่เราเลือกเพลงเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะเพลงที่มีคำศัพท์หลากหลาย ถ้าเราเพิ่งเริ่มเรียนภาษาอังกฤษนะ เราควรจะหาเพลงที่เป็นเพลงสำหรับเด็กมาฟังนะครับ เพราะว่าจะมีเนื้อหาที่เข้าใจง่าย จังหวะช้า และร้องออกเสียงชัดเจนนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่สองนะครับ เรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ พร้อมเข้าใจเนื้อเพลง แน่นอนว่าการฟังเพลงอย่างเดียวนั้นอาจจะไม่พอนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจความหมายของเพลงด้วยนะครับ ลองศึกษาแนวเพลงและเนื้อหาเพลงก่อนจะฟังนะครับ จะช่วยให้เรานั้นจำคำศัพท์และภาษาอังกฤษในเนื้อเพลงได้ง่ายขึ้น ลองเข้าที่ YouTube นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Music English นะครับ จะมี Music Video เนี่ยให้เรานั้นดูเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ยังมีซับภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่สาม ร้องตามไปด้วยแน่นอนว่าเมื่อเราเข้าใจเนื้อหาของเพลงแล้วเนี่ย การฟังซ้ำหลายๆรอบนะครับ พร้อมกับการร้องตามไปด้วยเนี่ย โดยการที่เรานั้นเปล่งเสียงออกมาให้ดังๆนะครับ ไม่ใช่ตะโกนนะ คือร้องเต็มเสียงนะครับ ก็จะช่วยให้เราออกเสียงอย่างมั่นใจนะครับ นอกจากนี้เนี่ยแนะนำว่าการฝึกร้องเพลงโดยไม่ดูเนื้อเพลงเนี่ยก็สามารถช่วยได้นะ หรือถ้าใครที่ชอบร้องคาราโอเกะนะครับ ก็สามารถไปที่แอปพลิเคชันคาราโอเกะหรือว่า Joox Music ก็ได้นะครับ เขาจะมีโหมดคาราโอเกะให้เรานั้นได้ร้องตามไปด้วยนะครับและก็มาถึงข้อสุดท้าย อันนี้สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือทบทวนบ่อยๆนะครับ แรกๆของการฝึกฟังเพลงและร้องเพลงนะครับ ไม่ควรที่จะเปลี่ยนเพลงจนกว่าจะเรียนเพลงนั้นเสร็จนะครับ ถ้าวันนี้ทักษะการฟังแล้วก็คำศัพท์ของเราเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมากแล้วนะครับ ในความรู้สึกของเราหรือว่าเราเน้นอยากจะทดสอบมาแล้วนะครับ แนะนำว่าให้ลองไปทดสอบกับเจ้าของภาษาดูบ้างนะครับ เราก็จะได้เห็นว่าทักษะภาษาอังกฤษของเรานั้นจะได้ก้าวหน้าไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับ รับรองว่าเราจะตกใจแน่นอนว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ฉันพัฒนาไปขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ให้กำลังใจกันไว้นะครับ อย่างที่บอกว่ารู้ตัวอีกทีก็พูดคล่องเหมือนฝรั่งแล้วนะครับ วันนี้มีคำถามทิ้งท้ายไว้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบฟังเพลงอะไรกันนะครับ สามารถแบ่งปันกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังฝึกฟังเพลง และก็ร้องเพลงกันอยู่นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวัน เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับ อย่าลืมวันนี้ถ้าใครที่ชื่นชอบ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับพี่และทีมงาน Engnow ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังกันจนจบ episode นี้สำหรับ episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ see you soon.